ว้าว ว้าว เอาอันนี้ใส่ให้หมด ใส่ให้หมด แบ่งให้น้องด้วย แบ่งให้น้องจับด้วย ใครซื้อให้ ใครซื้อให้นะ แม่ใช่ไหม แม่ซื้อให้ใช่ไหม ขอบคุณหรือยังครับ มีค้อนด้วย หนูดีค่ะ
สีแดง สีฟ้า สีเขียว
เขียว สีเหลือง
แม่ ต่อตรงนี้ก็คืออะไร แล้วพ่อแม่ เอาเนี่ย ใส่ตรงนี้ไปให้หมด
ไม่ อันนั้นใส่ตรงไหน อันนั้นใส่ตรงไหน
ใส่
ใส่ตรงไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ว่าแม่ใครส่งอะไรมา
อันนั้นใส่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน
แม่ มันลงไม่ได้แล้วว่ะ
พี่แสง แสงเอ๋ย โล น้องว่างไปเชียงใหม่เออ
ใส่ในกล่อง ใส่ในกล่องคุณแม่
ครับ
ใส่ในกล่อง
เนี่ยดูดิ Good morning. <laughs> Are you happy? <laughs> ปิ๊ก อะ ปิ๊ก ปิ๊ก แตะ เว้ย แลบลิ้นทำไมลูก เว้ย เอ้ย เอ้ย เว้ย ลูกมาตื่นดูฝนตกตอนเช้าเหรอลูก ฮะ ตื่นเช้าจังเลย หนูดี ตื่นเช้ามาทำไมลูก หืม ตื่นเช้าๆ มาทำอะไรครับ หนูดีตื่นเช้ามาทำอะไรจ๊ะ หืม หืม ใช่ พ่อบอกลูกไม่ตื่น พ่อไปแล้ว ไปแล้ว พ่อไปนานแล้ว พ่อจะกลับมาแล้ว พ่อจะกลับมาแล้ว พ่อไปตลาดศรีบุญยืน พ่อจะมาแล้วอ่ะ พ่อไปตั้งแต่ 5 โมงแล้วอ่ะ ยังไม่สว่างอ่ะ พ่อจะมาแล้ว พ่อบอกว่า ลูกเซ้งไปไหม ลูกเซ้งบอกว่า พ่อง่วงนอนไม่ไป อย่างงี้ไง พ่อก็เลยบอกว่า เออ งั้นให้ลูกเซ้งนอนก็ได้ เดี๋ยวพ่อไปซื้อมาให้ลูกเซ้งกิน อย่างงี้ไง <laughs> ก็กุญแจ ว้าว ว้าว Good morning พ่อเซ้ง พ่อมายัง ดูสิพ่อมายัง
กับสีแดง ค้อนไปไหน
ไม่รู้ลูกไปไว้ไหนอะลูก
สุลต่านเหรอ
Koj sim yuav ib koom rau na nuav. Tsis noj mov rau mas.
อร่อยมากที่สุดเลย